หลายๆคนเตรียมเลือกซื้อประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษี มักจะหาแผนประกันแบบที่ส่งสั้นๆไว้ก่อน เพราะมองว่าไม่เป็นภาระผูกพัน และที่สำคัญคนไทยชอบเก็บเงินในระยะสั้นๆ มากกว่าการออมเงินเพื่อเป้าหมายระยะยาวครับ วันนี้ผมเลยขอยก ห้า เหตุผลดีว่าทำไมเราควรซื้อประกันแผนที่ส่งยาวๆ เพื่อใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีครับ หนึ่ง จองสิทธิ์ลดหย่อนภาษีในระยะยาว ล็อกสิทธิ์เอาไว้เลยครับ ลดหย่อนยาวๆ ไปตลอดทุกปีที่ชำระเบี้ย สมมุติซื้อแผนส่งสั้น สิบ ปี เดี๋ยวอีก สิบ ปีเราก็ต้องหาแผนลดหย่อนตัวใหม่ ซึ่งทำใหม่ณวันที่อายุมากขึ้น เบี้ยก็แพงขึ้น ความคุ้มครองก็น้อยลง สอง ถ้าซื้อแบบสั้นๆ เวลาผ่านไปประกันตัวเดิมครบกำหนด แต่อ้าวอายุมากขึ้น สุขภาพไม่เหมือนเดิม สมัครประกันใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ ต่อเนื่องกันเลย ถ้าเราคิดว่าจะทำประกันแผนใหม่เมื่ออายุเยอะขึ้น สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี ถ้าเราดันตรวจเจอโรคประจำตัวหรือสุขภาพไม่ดีแล้ว จะสมัครใหม่ก็ไม่ได้ ทำให้เสียสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี รวมๆรวมๆเหมือนทำเงินหายไปเป็นแสนเลยนะครับ น่าเสียดายมาก สาม ประกันแผนใหม่ในอนาคตผลประโยชน์น้อยกว่าแผนในวันนี้ เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเรื่อยๆ จนแทบเป็นศูนย์ แผนประกันใหม่ที่เราจะไปทำในอนาคต ผลประโยชน์จะน้อยลงอย่างชัดเจน ไม่มีทางคุ้มค่าเท่าแผนที่ทำในวันนี้ ยิ่งซื้อเร็วยิ่งกำไรงามครับ สี่ บังคับให้ตัวเองมีวินัยออมเงินทุกปี แผนในระยะยาวมีข้อดีก็คือการบังคับให้ตัวเราต้องส่งเบี้ยประกัน รู้กันอยู่ว่าถ้าฝากเงินธรรมดาสุดท้ายก็จะแอบเอาเงินไปใช้ก่อนทุกทีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับ เก็บเงินไว้ในประกันชัวร์สุด ห้า ได้วางแผนเกษียณเก็บเงินในระยะยาว เนื่องจากเป้าหมายเกษียณต้องใช้เงินเยอะมาก และคนมักลืมไป คิดว่าอีกไกล อีกนาน สุดท้ายเงินเกษียณไม่พอใช้ แต่ถ้ามีประกันดีๆ สักตัวเป็นบำนาญไว้วันเกษียณ ก็อุ่นใจขึ้นและพร้อมเกษียณสุขกับเงินหลักล้าน แบบการันตีผลตอบแทนครับ แผนประกันแนะนำคือบำนาญ Ready หกสิบ ส่งต่อเนื่องกำหนดเบี้ยเองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงอายุ หกสิบ ปี ลดหย่อนภาษีได้ทุกปี ผลประโยชน์ดีงาม รับเงินบำนาญต่อเนื่องจนถึงอายุ แปดสิบแปด ปีเลยครับ แผนนี้ดีมากๆ ผมการันตีลดหย่อนภาษีได้ ออมเงินเพื่อดูแลตัวเองในวันที่เราแก่ลง บอกรักตัวเองตั้งแต่วันนี้กันเลยครับ